หมกหน่อไม้จ้า หมกหน่อไม้ หมูสามชั้นแบบจัดเต็มเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ เอาพี่น้อง นี่ เขาเอาใบตองมาประคบกับอันหม้อนึ่งนี่ นึ่งลวกให้มันนั่นอ่อนจักหน่อย เวลาไปห่อมันสิบ่แตกพี่น้องเอ้ย ใบตอง หม้อนึ่งข้าวเฮานี่แหละ ไม้เข้าไป หมูเยอะๆ เลยวันนี้ อย่าห่อใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวห่อบ่ได้ ใส่ลูกโดดเพิ่มเข้าไป ลูกโดดสอง ปั๊บ จับจีบ จับจีบขยุ้ม ปั๊บ อื้อหือ มันก็ได้อยู่นะครับ อุ้ย เรียบร้อยแล้วพี่น้อง พร้อมนึ่งแล้วครับ ได้บักหลายหมกเลย เอา หม้อนึ่งฮ้อนแล้วพี่น้อง ใส่หวดลงไปแล้ว เดี๋ยวเอาหมกหน่อไม้เฮาลงเลยพี่น้องเอ้ย เลยพี่น้อง เอาหมกหน่อไม้เฮาลงไปเลยครับ เรียงลงไปเลย โอ้ แน่นเอียด อ่ะ ปิดฝาไว้พี่น้อง รอเวลา 25 นาที โอ้ย เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง โอ้ย ควันหุยๆ เลย อ่ะ พี่น้องไปลงจานจัดจานได้เลยครับ สวัสดีครับ พบพ้อกับ chanchaonchim อีกแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้แนวกินแซ่บๆ มาฝากมาต้อนกันคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เป็นหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นเด้อพี่น้องเด้อ เป็นหมกใบตองเด้อพี่น้องเด้อ นึ่งหวดบ้านเฮาเลย หอมๆ เลยพี่น้อง หอมใบตอง แซ่บนัวแน่นอนพี่น้องเอ้ย เอา ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจ chanchaonchim เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ครับ มีกับข้าวกับน้ำมาฝากมาต้อนกันซุมื้อพี่น้อง มาเด้อ กินข้าว อันนี้เปิดมาแล้วเด้อพี่น้อง สองหมกนี่มาเปิดให้เบิ่ง เริ่มเย็นแล้วล่ะ ส่วนสิเฮ็ดแล้วแล้ว หมกใหญ่ๆ เลยพี่น้องเอ้ย นี่ นี่ จัดเต็มอยู่แล้ว เอา พร้อมแล้วพี่น้องมา ข้าวเหนียวฮ้อนๆ นึกเข้าครับ นึ่งแล้วใหม่ๆ เลยเนี่ย โอ้ มันนี่ปั่นได้บ่ล่ะพี่น้อง คือฮ้อนคักแท้ มันยังควันอยู่พี่น้องเอ้ย ใส่แล้วก็มาเลย หมูหลายกว่าหน่อไม้ล่ะพี่น้องมื้อนี้ คำใหญ่ๆ ครับ แซ่บนัวครับพี่น้อง โอ้ย ฮ้อน หมูมีแต่ชิ้นใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย ได้ยินเสียงตึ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 งบ่พี่น้อง เสียงโรงงานข้างๆ เขาปั๊มงานอยู่ ทางนั้นเขาพักเที่ยงเงิน เที่ยงครึ่ง ของผมพักเที่ยงตรง มันนี่มีเสียงรบกวนแน่เด้อพี่น้องเด้อ หน่อไม้คำใหญ่ๆ พี่น้อง โอ้ ข้าวฮ้อนปั้นบ่ได้ ได้ความนัวคักพี่น้อง คันมีใบยอมารองล่างนี่แฮ่งแซ่บพี่น้องเอ้ย ใบยออ่อน กินกับหมกหน่อไม้นี่แซ่บ มารองใบตองก่อน ก่อนนึ่ง เอิ้นหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นบ่ได้ดอกพี่น้อง ต้องเอิ้นหมกหมูสามชั้นใส่หน่อไม้ พริกใหญ่เกาหลี พริกกลายเป็นผักเลยพี่น้อง นัวมันหมู นัวน้ำปลาร้า มีใบน้ำใบยะนางอีก ในความข้นของข้าวเบียร์พี่น้อง ลูกโดดจวด พริกแดงจินดาบ้านเฮาพี่น้อง โอ้ พี่น้อง อย่างแซ่บอย่างจวดเลยครับ หอมใบตองพี่น้องเอ้ย มันนัวแซ่บ เอาพี่น้อง จั่งใดขอขอบบุญขอบคุณเด้อสำหรับการรับชมพี่น้องเอ้ย อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยทักทาย เป็นกำลังใจ chanchaonchim เด้อพี่น้องเด้อ กดติดตามกันไว้ครับ มีกับข้าวกับน้ำมาฝากมาต้อนกันซุมื้อพี่น้อง มื้อนี้ขอตัวไปแล้วครับ แซ่บเสย